สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการน้องไบร์ทรักษาสิวนะครับ Day ที่ 27 นะครับกับ brightkungg นั่นเองนะครับวันนี้ก็ happy มากๆครับก็สิวก็จางลงนะครับแล้วก็ดีขึ้น ครับเช็ดกล้องนิดนึงเช็ดกล้องสดๆกัน ดีขึ้นนะครับแล้วก็ happy มากๆเลยว่า ตอนนี้เราไม่ต้องใช้ยาแล้วแล้วก็กินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของนิวทริไลท์ซึ่งก็วิจัยมาดีแหละก็ยอมรับนะครับ ผมแล้วก็ กำลังจะ ก็ตอนช่วงนี้ก็ทำงานด้วยแล้วก็เครียดๆด้วยนะครับก็มีหลายเรื่องที่ต้องทำมาใหม่แล้วก็เราเป็นเจนใหม่แล้วซึ่งมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจบโควิดทุกอย่างจะเปลี่ยนนะครับอะไรจะเข้ามาเรื่องการงานการเงินนะครับตอนนี้ก็คือไบก็ทำธุรกิจแอมเวย์อยู่นะครับแล้วก็พยายามหาช่องทางในการทำให้มันง่ายขึ้นนะครับหลายๆคนอยากสงสัยว่าเอ้ยธุรกิจแอมเวย์คืออะไรหรือเอ้ยไบร์ททำไมถึงมาทำธุรกิจแอมเวย์นะครับก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับไบร์ทก็ยินดีตอบนะครับแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับใครที่สนใจมาทำหรือว่าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไบร์ททำแอมเวย์อย่างเงี้ยถามได้หมดเลยนะครับก็ไบร์ทก็มีคำตอบครับไบร์ทก็คิดดีที่สุดแล้วแล้วก็ถามคนในครอบครัวถามเยอะถามแยะถามมากๆเลยว่าแอมเวย์ภาพลักษณ์สมัยก่อนก็คือ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าแอมเวย์ภาพลักษณ์เป็นยังไงแต่ว่าภายในองค์กรคือ ไม่เชื่อก็ต้อง ลบหลู่นะครับก็ต้องเข้ามาดูว่าภายในองค์กรเป็นยังไงแล้วก็ไบก็กำลังสร้างแพลตฟอร์มใหม่อยู่ว่าตอนนี้ทางบริษัท Amway Thailand กำลังทำเกี่ยวกับ คุยนอกเรื่องนิดนึงเนาะเขากำลังทำเกี่ยวกับ ออนไลน์ 100% ซึ่งไบร์ทอ่ะก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการบุกเบิกเพื่อจะได้เป็นระดับสูงสุดเร็วๆนะครับแล้วก็อยากจะพาองค์กรไบร์ทนะครับไปสู่ความสำเร็จด้วยกันนะครับแล้วก็ไบร์ทเชื่อมั่นนะครับว่าศึกษามาดีแล้วก็ครบถ้วนแล้วนะครับพร้อมที่จะลุยแล้วนะครับผม แล้วก็เจอกันนะครับในรายการน้องไบร์ทรักษาสิวตอนต่อไปนะครับไบร์ทจะสิวเกลี้ยงแล้วก็ เงินเป็นฟ่อนนะครับผม <laughs> ก็เป็นเถ้าแก่ที่อายุน้อยแล้วก็รวยมากๆอันนี้ไบร์ทสัญญา กับตัวเองเนี่ยแหละว่าที่คุยกับกล้องเนี่ยแหละสำหรับใครที่มาดูคลิปก็เป็นกำลังใจให้ไบร์ทด้วยอันนี้ไบร์ทก็นอกเรื่องไปบ้างสำหรับสิวก็คุยเรื่องทั่วไปเลยอ่ะจริงๆไบร์ทก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นคุยเรื่องทั่วไปด้วยคุยเรื่องสิวด้วยเพราะว่าคุยเรื่องสิวอย่างเดียวก็ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วอ่ะก็บอกไปหมดแล้วแหละนะครับก็เจอกันสำหรับคลิปหน้าครับวันนี้วันที่27บ๊ายบายครับผม